จ๊ะเอ๋ คุณนายตื่นสายค่ะ วันนี้ 10 โมงครึ่งนะคะ อาบน้ำ 5 นาที เป็นไง นอนเต็มอิ่มเลยนะ เออ เอาให้เต็มที่ค่ะ วันนี้มีข้าวต้ม แล้วก็เต้าหู้อ่อนต้มหมูบะช่อ ต้มจืดเต้าหู้อ่อน แล้วก็กล้วยบวชชีนะคะ คุณนาย มีทั้งกล้วยดิบ มีทั้งกล้วยบวชชี จะกินกล้วยบวชชีกับข้าว เอาที่สบายใจค่ะ จ้วงแล้ว คงชอบอ่ะ เอาที่สบายใจนะจ๊ะ กินงงๆ กล้วยบวชชีเอาไหม แจมหลังกินข้าว คุณนายก็กินกับข้าวซะเลยจ้ะ เอาที่สบายใจจ้ะ อันนี้ก็เตรียมยา น้ำหวาน เหมือนเดิมค่ะ ภารกิจหลัก ไปไหนไม่ได้เลย ไม่งั้นต้องเอาคุณนายไปฝากไว้กับคนอื่น ดูแลวนไปนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้วันเนี้ย อ่ะ อร่อยไหมคุณนาย ไหน เงยหน้าขึ้นกดไลค์ เออ เป็นไง พูดง่าย ไม่พูดไม่จา กินอย่างเดียวค่ะ ทาแป้งแล้วน้ำลายยายใหญ่ย้อยเลยอ่ะ เอาซด กินต้มจืดด้วยดิ กินหมูด้วย ไม่เอา เอา อ้าว ตัก กิน เออ นั่นแหละ จะได้มีโปรตีน กินเยอะๆ เดี๋ยววันนี้จะทำเล็บให้ เล็บเลอะหมด เล็บลอกหมดแล้ว เดี๋ยววันเสาร์จะพาไปหาเพื่อน ที่พานทอง เดี๋ยวไม่สวย <laughs> ไปไหม ไป ไปบ้านใคร ถามตอนเคี้ยว ไม่โต้ตอบ คิดถึงเพื่อน ตามนั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปซะหน่อย จะไปวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ดี แต่ไปวันอาทิตย์ดีกว่า เนาะ เออ 2 วันนี้แหละ เดี๋ยวดูจัดเวลาก่อน จัดสรรเวลาก่อน ว่าจะไปวันไหน แต่หลานมานี่ หลานสาวมา ใส่ไปพรุ่งนี้แหละ วันเสาร์แหละ ให้หลานสาวขับรถให้ อ้ำ คงอร่อย คงหิวอะ นี่จะเพลอยู่แล้วเนี่ย ประหยัดมื้อเช้าไปหนึ่งมื้อนะคุณนาย แต่กินแบบเนี้ยคือประหยัดมื้อเช้านะจ๊ะ รวบไปสองมื้อเลยเนี่ย เออ ไม่โต้ตอบ เอาที่สบายใจจ้ะ